ขอต้อนรับเข้าสู่ YY Story ช่องนี้มีแต่yangyangค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นี่ก็เป็น EP ที่ 6 แล้วนะคะสำหรับการติดตามการถ่ายทำซีรีส์เรื่อง zhanzhao Adventure EP นี้เป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องมาจาก EP ที่ 5 ค่ะ การถ่ายทำของเขาในครั้งนี้ก็ยังคงใส่ชุดสีน้ำเงินค่ะ บรรยากาศในกองถ่ายก่อนที่จะเริ่มต้นการถ่ายทำเราก็จะได้เห็นเขาในแบบที่เป็นตัวตนของเขาจริงๆ ตราบใดที่ผู้กำกับยังไม่สั่ง action กล้องทุกตัวยังไม่จับจ้องมาที่เขา เราก็จะได้เห็นเขาในแบบที่เป็นธรรมชาติค่ะ คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะคะ นี่คือสเปรย์กันแดดค่ะ ถ่ายทำในพื้นที่กลางแจ้ง จำเป็นต้องฉีดสเปรย์กันแดดให้หมด ไม่ว่าจะเป็นใบหน้า มือ และลำคอค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะเริ่มต้นถ่ายทำ คือการใส่เสื้อชั้นที่ 3 ค่ะ เสื้อผ้าแบบจีนโบราณนั้น จะใส่ซ้อนกันหลายชั้นนะคะ คุณผู้ชมยังจำเด็กชายคนนี้ได้ไหมคะ วันนี้เขามาแล้วค่ะ เข้าร่วมการถ่ายทำกับพี่ yangyang ของเขาเป็นครั้งแรกเลยค่ะ yangyang ก็เอ็นดูเด็กคนนี้มากนะคะ เรามาดูโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขากันค่ะ มาถึงอีกฉากหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือฉากที่จันเจ้าจะต้องปกป้องเด็กชายคนหนึ่ง จนเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสและกระอักเลือดค่ะ ต้องมีการซักซ้อมก่อนถ่ายทำจริงอยู่หลายครั้งนะคะ เพื่อให้ไม่มีการผิดพลาด หรือก็อาจจะให้เกิดการผิดพลาดน้อยที่สุดค่ะ เมื่อจันเจ้าบาดเจ็บจนถึงขั้นกระอักเลือดนะคะ ทีมงานก็ให้เขาอมน้ำสีแดงไว้ในปาก แล้วก็ให้เขาพ่นมันออกมาในตอนที่กำลังถ่ายทำอยู่ เพื่อให้ภาพนั้นมันเกิดความสมจริง ถ้าหากคุณผู้ชมยังนึกภาพตามไม่ออก ป้ามีตัวอย่างมาให้ดูกันนะคะ ภาพจากเบื้องหลังการถ่ายทำซีรีส์เรื่อง Feng of Fortune ห้วงฝันหวนคืน รับชมได้ที่แอปไอฉีอี้ค่ะ น้องนักแสดงคนนี้ชื่อโหมิงห่าวค่ะ นี่ก็เป็นอีกฉากหนึ่งนะคะ ที่จันเจ้าได้รับบาดเจ็บ มีแผลและรอยฟกช้ำบนใบหน้า เอาง่ายๆว่าเจ็บทั้งเรื่องนะคะสำหรับฉากนี้ถ่ายทำบริเวณชายป่า เริ่มถ่ายทำประมาณ 16 นาฬิกา ถ้าป้าจำไม่ผิดนะคะ วันนั้นเขาเลิกงานประมาณ 4 ทุ่มค่ะ เทคนิคการสร้างบาดแผลบนใบหน้า ก็ถือได้ว่าทำได้ยอดเยี่ยมมาก แทบดูไม่ออกเลยว่าเป็นแผลปลอมค่ะมาถึงการถ่ายทำในเวลากลางคืนแล้วค่ะ การทำงานของเขาในช่วงเวลากลางคืน ก็ค่อนข้างที่จะราบรื่นดีนะคะ พนักงานในกองถ่าย ช่วงเวลากลางคืนจะเยอะกว่ากลางวันค่ะ อีกสักครู่คุณผู้ชมจะได้เห็นว่ามีพนักงานเข้ามาประคองเขา ซึ่งไม่ใช่การได้รับบาดเจ็บระหว่างถ่ายทำนะคะ แต่เป็นการพยุงตัวของเขาขึ้นมา เพื่อให้สะดวกในการใส่รองเท้าบูทค่ะ ป้าจะปิดท้ายการถ่ายทำฉากนี้ด้วยวิดีโอที่ถูกเผยแพร่จากบัญชีทางการของซีรีส์ค่ะ โชว์สเต็ปการขี่ม้า จนผู้กำกับต้องเอ่ยปากชมค่ะ
拍导演，导演说什么？好看的，very good 的，今天是值的，今天。
ดูความน่ารักของเขาสิคะ กำลังแอบมองใครก็ไม่รู้ค่ะ สำหรับการถ่ายทำในฉากนี้ ป้าเองก็ไม่ทราบว่าเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ แต่เท่าที่เห็นก็คือนักแสดงทั้ง3คนมารวมตัวกันอยู่ในฉากนี้ค่ะ เสื้อผ้าของเขาในฉากนี้เป็นสีดำ ถึงแม้ว่าจะดูเรียบง่าย แต่ก็สง่างามค่ะ การถ่ายทำฉากนี้นะคะ มีอยู่ช็อตหนึ่งที่ได้รับความสนใจอย่างมากค่ะ คือช็อตที่เขาเดินหันหลังกลับ และกำลังก้าวขึ้นบันได รูปร่างของเขาสวยจนผู้หญิงหลายคนต้องอิจฉาค่ะ โดยเฉพาะตอนที่ถกกระโปรงขึ้นมา แล้วก้าวขึ้นบันได สะโพกสวยจริงๆค่ะ สะโพกสวยเหมือนสาวน้อยที่ยังไม่เคยแต่งงาน ภาษาชาวบ้านพูดว่ายังไม่เคยมีผัวค่ะ สะโพกสวยหุ่นดีจนผู้หญิงต้องอิจฉา นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเบื้องหลังการถ่ายทำซีรีส์ ถ้าหากเรื่องราวที่ป้านำมาแบ่งปัน มีอะไรที่มันตกหล่นหรือว่าผิดพลาดอะไรไป ป้าต้องขออภัยด้วยนะคะ ยังมีเรื่องราวดีๆ ที่รอให้คุณผู้ชมได้เข้ามาดูกันใน EP ที่ 7 แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ